ปลูกมันปลูกยูคาหมด
ครับ
ปลูกยางปลูกอะไร
อืมอืม
ครับไม่เหลือเป็นป่าทรงนี้แล้วถูกต้อง
แต่เรารักษาไว้ไอ้ไอ้ไอ้ต้นเสม็ดบกนี่ก็เลยเหลือที่นี่ พอน้ำมันไหลมาเม็ดมันร่วงมา
อืม อืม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 
ต้นมันตายแต่เม็ดมันร่วงที่มันลดมันก็ยัง มาอยู่กับเรา
ใช่ใช่ใช่
เหมือนรวดตรงนี้ ตรงนี้ไม่ทำลายเขาไง
ใช
อือฮึ
่
ตอนนี้เขาจะดูแลเราคืนแล้ว
เออ
ถูกต้อง สุดยอดนี่นะครับ
ดี โอโซนอย่างดี
นะ ก็อยากให้
เนี่ยเป็นเป็นปอดของประโคนชัยเพราะว่าช่วงนี้ อากาศมัน
มันได้จากนี้ไป
มันไหลไม่ไม่พัดพัด
พาจากนี้เข้าประโคนชัย
ใช่ครับประโคนชัย
โอเค
ไปล้างไอ้ ยางพาราที่กลิ่น
อย่างพารา
ล้างกลิ่นมัน
กลิ่นมัน
ทางฝั่งนู้น
ยางพารานี่มีแต่สารพิษ
ว่าตรง เย็น
อันนี้แปลไผ่ไผ่รวกป่าที่ขอป่าไม้มา
ไผ่รวกป่า
เรายัง
อันนี้ไว้ใช้เป็นพวกค้างพวก
เนาะ
เรา
กลิ่นแรง
ถ้าปลูกพวก
ยังแย่เลยอ่ะ
มากกลิ่นแรงมาก
ไม้ ทำค้างก็พวกถั่วพวกอะไรก็
ดีฝั่งนี้ไม่มี
อันนี้ต้นอะไรเอ่ย
เอาตรงนี้ไป
นะคะ
ไม้แดงสกรัมไง
ไม้แดงสกรอม ภาษา
ที่ต้นใหญ่ๆที่เราโชว์โชว์ให้ดู
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูข้างล่างก็มี
พี่ปั๊บอันนี้สะเดาหรือเปล่า
สะเดา
น่ะเห็นไหม
อันนี้อันนี้ต้นเต้าต้นติ้วที่ไม่ได้ปลูกแล้วนี่ต้นติ้วธรรมชาติเลยล้วนๆเลยเนี่ย
อืมอืมอืม
หนึ่งสองต้นเนี่ย
อื
อืม
ม
อืม
อ๋อนั่นติ้วธรรมชาติ
อันนี้คู่คู่ คู่สวนเลยนะตั้งแต่แรกที่ที่ไม่ได้ไถให้ไถแต่อันนี้เว้นเอาไว้
อืม อืม จ้ะ
ต้นใหญ่มากติ้วโอ้โห
สิบแปดไร่ทำไงเนาะ ฮะสิบแปดไร่
นี่ อันอันนี้ต้นไอ้
แค่ตรงข้างหน้าก็เหนื่อยแล้วอะไรเออ
ไอ้
เนาะ
มะขามป้อม
ดูพี่
อือฮึ
จะร่วงเต็มเนี่ย
พี่กินแบบ
ครับ
ร่วงเต็มร่วง
ละเอียดอ่ะ
เนี่ยเนาะ
เนอะอ๋อนี่คือต้นมะขามป้อมเนาะ
เต็มนี้ ขามป้อมร่วงเต็มเนี่ย
ครับ โอ้นี่เออใช่เนี่ยโอ้เนี่ยเนี่ยที่ฉันที่ฉันลงที่สวนเนี่ย
อืม พี่ อ่า
เนี่ยสวนอภีพัทยาก็มีมะขามป้อม
เนี่ยร่วงเต็มตัวเนี้ยเก็บ
เออ
อ๋อ
แต่ต้นยังไม่ใหญ่
พา พรมาเก็บพาคุณนายมา
ลงแล้วใช่ไหมคะ
นี่
เก็บ
พี่พี่ปั๊บแล้ว
ไงนี่ ลงมีหนึ่งต้นครับ
ถ้าหน้าสะเดาอ่ะ
ฮะ
หน้าสะเดาอ่ะ
สะเดา
มีไหม
นี่สะเดาพวกสะเดา
นั่นเห็นไหมมีหมด
โอ้ยนี่สะเดา มีแต่มี
แต่พวกนี้ปลูกพวกนี้ปลูกแบบ
หน้า หน้าสะเดาไม่เก็บกระถาง
เราปลูก
ไม่ได้คาดหวังอะไรปลูกทิ้งๆไป
อืม
มันก็รอดเก็บมั่งไม่เก็บมั่ง
น่ะดู เห็นไหม
เสม็ดเยอะ
ได้กินทุกอย่าง
อืม
นี่ต้นไม้แดงที่สูงนี่ต้นไม้แดง
ครับอ๋อไม้เออนี่
นี่ไม้แดง
ไม้แดงทั้งนั้นเลยอู้นี่ โอ้โห นี่ครับนี่ผมลองปลูกที่สวนบ้านแล้วมันตาย
ใช่
เนี่ย
อันนี้ธรรมชาติเลย
นี่ธรรมชาติเลย
หาขั้วจนเจอ
นี่คือทางน้ำเนี่ยเนี่ยเวลาน้ำฝนตกมาอ๋อ
ทางน้ำ แต่คงมันเสมอตัวนี้มันมันพังหมด
ครับมันกัดเซาะไป
อันนี้คือสระฝั่งครูอิง
อ๋อนี่สระของของพี่ป้ามีสระไหมทางนี้
นี่ฝั่งนี้
อ๋อที่พี่พี่ก็ขุดแล้วใช่ไหม
อืมแต่อันนี้สมัยก่อนเป็นฝั่งของฝั่งครูอิง
แล้วยังมีเห็ดขึ้นเลยเห็ดอะไรเนี่ย <laughs> เห็ดตรงกลาง เออ เห็ดอะไร
อ่าเห็ดเห็ดเห็ดโคน
เห็ดเห็ดอะไร
ใช่
ฮะ
ใส่ยูคา
คือเห็ดอะไร
อ๋อยูคาใหญ่
เออยูคา
อันนี้ค่ะ
อยู่กินได้ไหม
กินได้กินได้
ยันเหรอ
แต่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 
ค่ะ
เออ
แต่ผมแพ้นะ
เออ
อืมดี เดินมาเจอเห็ด
ยูคาคือมันจะอยู่
แต่ว่าต้องต้มน้ำสามสี่น้ำก่อนสองสามน้ำมันขม
อืมอ๋ออันนี้คือ
จ้ะ
ทำไมน้ำทำไมมันแห้งเงี้ย
เพราะว่าไม่มีน้ำมา แต่ว่ามันก็จะมีน้ำของมันอยู่
อันนี้ขุดไหม
ขุดขุดเอาลูกรังไปเขาก็เอารังแล้วก็เป็นสระ
อ๋อขุดเอาลูกรังไป
เป็นสระธรรมชาติก็จะมีกบ เกาะ
เออมีกกมีอะไรอยู่แต่ไม่มีน้ำ
ทอไว้ทอเสือไว้เรียกว่าเป็นเชือกสมัยก่อนเนาะ
ถ้านะถ้าฝนตกมาก็เต็ม
ใช่ เต็มเลย
อืม
แต่มันจะแห้งเร็วเพราะมันมันเป็นดินกรวดไง
ครับ
มันมันได้ขุดลึกไปถึงดินเหนียวไงดินเหนียวมันจะอยู่ล่างกรวด
อืม
เออสระในสระก็จะมีน้ำ
โอ้โห
แต่ต่อไปถ้าถ้าทำรีสอร์ทอะไรข้างล่างก็อีกส่วนหนึ่งใครที่ไม่ชอบยุ่งกับวุ่นวายใครก็มา
สวยด้วย
ครับ
อยู่แถบนี้
อือฮึ
มากางเต็นท์นะ
โอ้นี่ เดินมาแบบ นะได้ได้กำลังได้ออกกำลังเลยอะ
ออกกำลังกายแค่เดินไปกับพี่ชายครูอิงเกษียณไปเดินแค่กลับมามามาหวาน
เต้น
อาหารปลาก็ออกกำลังกายแล้ว
โอ้นี่ ติดเฮ้ยมือละออเหรอตรุย <laughs> เจริญแล้ว
แต่อันนี้
โอ้
แต่มันจะจะมีไม้แดงสกรอมเยอะเลย
อ่า
สกรอมเยอะมากสกรอมสกรอมเท่านั้นเลยนะ
โอ้นี่นี่อีกแล้วนี่
เสม็ดบกเต็มเลย
สตอมคืออะไร
เออ
สตอมคือ
โอ้
สตอมคืออะไร
สกรอมไม้แดง
สกรัม
สกรอม
นี่ไม้แดง
อืม
อันนี้ อันนี้มะคาเต้
อืม
โอ้โห ตายแล้ว
เย็น
คนอื่นก็ถางหมดก็ถางทำไรมันหมด
ปลูกไรมันหมด
ของเราสงวนเอาไว้นี่
ปลูกไรมันมันก็ได้แค่มันไงพี่นะเออนี่ยังเป็นป่าอนุรักษ์ป่าไปเลยนะครับ
ใช้หน่อไม้นั่นแหละ
เย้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 ดูเขาวิ่งไป
ลุกไหม
แบบมา
ตะขบป่า
เข้ามาส่วนใหญ่ก็
เข้ามาเก็บเห็ดเก็บอะไรมี
มีมีเยอะแยะมี
มี
มีใช่ไหม
มันเราไม่ได้ทำรั้วล้อมรอบหมดมันก็เข้าได้ทั้งนั้นแหละ
โอ้ยมัน หาเห็ดอย่างดีเลย
เออที่
นี่
เอาไม่อยู่
ใช่
หาเอาไปขาย
เอาไปขาย
เอาเห็ดเยอะมาก
อันนี้สระนี่ไม่ได้ตั้งใจ้เพราะสระเอาดินออกเหมือนกัน
โอ เพิ่งเพิ่งมาอยู่ก็
อ๋อสารไม่ได้ตั้งใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบำรุงเดี๋ยวจะพัฒนาเดี๋ยวจะลงทุนทำสระเก็บน้ำไป
ใช่ใช่ ใช่ถูกสำคัญมาก
เพราะต่อไปพวก หน่อมุงหน่อไม้ต้องต้องใช้น้ำเยอะ
ต้องใช้น้ำเยอะใช่ครับพี่
เนี่ยหน่อไม้ปลูกไว้แล้วเนี่ย
อ่านี่ปลูกไว้เองเลยใช่ไหมครับ
ปลูกปลูกปลูก
อืม
สมัยก่อนมาจากบ้านใหม่มามาตั้งแต่ตีสี่มาสว่างที่ประโคนชัยแล้วก็ขุดปลูกขุดปลูกขุดปลูก
ครับ อันนี้ก็ซื้อมาเตรียมปลูกไว้หมดเลยเนี่ย
อันนี้อันนี้ที่ชำเองนะเนี่ย
<laughs> ในที่ทำเองไอ้ชยา
โซนนี้ว่าจะเอาทำเป็นชะอมเนี่ยชะอมปลูกไว้แล้วลงไปแล้วชะอม
อ่า มีชะอมด้วยโอ้มีชะอมด้วย
ชะอมมีชะอมอยู่
อ่า
ตัวเองไม่ใช่มืออาชีพนะเป็นลมเป็นแรง
นี่ก็เป็นแล้วนะพริกก็เป็นแล้วเนี่ยพริกอ่ะ
ห่วง
จะหาว่าน้องบ้าปลูกต้นไม้อีก
อ่ะ แน่มันเตะมาให้หนุ่มเตะกินเมกินเตะกินดำเตะ
ได้
ที่ซอพริกขาวอ่ะ
อ่ะ นั่นแหละพริกกระเรียง
พริกกะเหรี่ยง
พริกกระเรียงใช่ไหม
ใช่ นี่แหละ
ตะไคร้ตะไคร้เขาลงแล้วเห็นนะเขามีซอกๆนู่นชะอมเขาลงแล้วเห็นนะ
อืม อืม
เออไป
ขยันเนาะ
เอาเอาช่วงเวลาเลิกงาน
อืม
เสาร์อาทิตย์นะ
นี่
มัน
มันห้านาที
มันห้านาที
ก็ไม่ไม่ชอบ สิบนาทียี่สิบนาทีเอามัน
เอาวันห้านาทีพอ
มันเร็วมัน
แค่ห้านาทีพอ
ห้านาที
ป้าป้านี่อะไรนะ ที่ป้าเรียก
อันนี้อะไร
อันนี้เปราะเปราะเปราะหอม
มันคือ
ที่ที่ใบใบมันจะแผ่กับดินนะ
อ่าอ่าอ่า
อันนี้มันเพิ่งเพิ่งเพิ่งโผล่มาเปราะหอม
อ่าอ่า
เป็นสมุนไพรอย่างดีเหมือนกันที่เขาเอาไปยำทำไปยำอร่อยนะ
อ่า
โอเค
เปราะหอม
อ๋อ
ดูต่อ
เนี่ยตอน เวลานั้นก็เป็นสวนเลย
อ๋อเหรอ
แล้วทางนั้นของใครพี่
อันนั้นเตรียมไว้แล้วเนี่ย ขมิ้นชัน
ขมิ้นชัน
ขมิ้นขมิ้นชันมาฝังไว้เดี๋ยวเดี๋ยวก็ค่อยลง
อ๋อตรงนั้นครับใช่ อ๋อนี่มี
โซนนี้โซนนี้จะเป็นแบบทุ่งทุ่งนาที่จะทำเป็นคันนาทีนี้มันมัน
ครับ
รอบรอบเขาเขาเขาขุดลึกนาลึกทีนี้
มันเพิ่ง
มันเก็บน้ำไม่ได้ตรงนี้ก็เลยเป็น
ผ่านความแรงมา
อาจจะเป็นที่ปลูกไม้
ถ้าเป็นหน้า
ผักสวนครัวอะไร
ครับ นี่คือต้นอะไรพี่เนี่ยต้นใหญ่มากเลย
นี่ต้นพลวงไง
นี่พลวงใช่ไหม
ต้นพลวงตระกูลยางนา
เทียบแบบไหน
ตระกูลยางนาแต่พลวง เนี่ยได้ร่มเงาเลยครับพักร่มเงา
แล้วก็มีเรื่องดำคลอง
ไอ้ไอ้ลื่นๆนั่นเหรอ
ดำคลอง
ดำคลอง
โอ้ทมเหรอ
เห็นไหม
กระเจี๊ยบแดง
ต้นต้นไอ้เสม็ดบกจะมีเต็มเสม็ดบกจะมีตามคันพอดีเสม็ดบกเต็มเนี่ย
อ๋อ เออ เออเออ
สุดซอยแล้วนะครับมาดูจนถึงกำลังจะปลูกอ้อยสุพรรณห้าศูนย์อ้อยฟั่นอ้อยโอ้เยอะตระกูลอ้อยนะ ยังไงก็
แดงบริษัทตัวนี้แดงบริษัท
เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สามารถ